ครับผมผมต้อสังเวียนในวิจารณ์ครับผมคลิปนี้ก็เจอกันอีกแล้วครับผมนะการที่เรากันเปลี่ยนแปลงมารูปแบบของต่างๆเรามาดูเนื้อหาสาระในรูปของ สหรัฐอเมริการัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกาครับเนาะการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่คือทุกสิ่งทุกอย่างครับผมเนาะมีขั้นตอนยังไงบ้าง แล้วก็รูปแบบของกติกายังไงบ้างนี่เลยก็เป็นสำคัญมากครับผมเนาะในรูปของสหรัฐอเมริกาคือรูปแบบของสมาชิกทั้งสมาชิกของทั้งสองสภาจำนวนสอง สองในสามครับผมเนาะมีอำนาจเสนอขอแก้ไขรัฐธรรมนูญได้หรือสมาชิกสมา สภานิติบัญญัติ ของรัฐต่างๆจำนวนสองในสามครับเนาะดังนั้นแล้วสองในสามคือจำนวนของสมาชิกครับผมเนาะ ของรัฐต่างๆพูดง่ายคือรัฐต่างๆคือในรูปแบบของท้องถิ่นครับเนาะของถิ่นท้องถิ่นสองในสามครับเนาะแก้ไขในรูปของรัฐธรรมนูญนี้ได้ครับเนาะดังนั้นแล้วในรูปแบบของท้องถิ่นก็สำคัญในรูปแบบนี้ในรูปของสภาในรูปของรัฐครับผมเนาะของสหรัฐอเมริกาครับเนาะที่จะเปลี่ยนแปลงได้แต่รูปแบบของสมาชิกสภาสมาชิกสองสภาคือรูปแบบของสสกับสวครับเนาะดังนั้นแล้วในรูปของ การที่จะเปลี่ยนแปลงคือสองในสามครับเนาะสองในสามคือรูปแบบที่จะมีจำนวนสมาชิก จำนวน สี่ร้อยครับผมเนาะสี่ร้อยคนแต่รูปแบบของสองในเออมีห้าร้อยคนครับเนาะห้าร้อยคนแต่ในรูปแบบของที่จะเป็นสองในสามก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่จะ มีเขาเรียกว่า ก็คำนวณไปครับเนาะการแก้ไขเพิ่มเติมในรูปแบบของในรูปแบบของแก้ไขก็เป็นในรูปแบบของเป็นเขาเรียกว่าเลือกมาในรูปแบบนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของสสลหรือว่ารูปแบบของการถ่วงดุลก็เป็นอีกรูปหนึ่งครับเนาะจะตั้งขึ้นมาก็เป็นอีกรูปหนึ่งหรือว่าจะแก้ได้หรือว่าแก้ได้ครับเนาะแต่ว่ารูปแบบของคนที่เป็นในรูปแบบของอ่า อันสภานิติบัญญัติในรูปของท้องถิ่นครับผมในรูปของภูมิภาคแล้วก็ว่ารูปรูปแบบของท้องถิ่นครับผมเนาะสองในสามก็เป็นในรูปของสภาของรัฐครับผมเนาะดังนั้นแล้วในสิ่งต่างๆที่มีศักยภาพก็การเปลี่ยนแปลงครับเนาะการเปลี่ยนแปลงนี้ก็สำคัญครับผมเนาะการที่เราสร้างข้อกฎหมายขึ้นไปถ้าไม่มีความรู้หรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆโยงเห็นผลประโยชน์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่ารูปสิ่งต่างๆที่มันมีศักยภาพเขาว่าปิดบังกดกดดันหรือว่าสิทธิ์ต่างๆที่ไม่มีอ่าการถ่วงดุลความยุติธรรมเลยต่อทุกภาคส่วน ทุกอย่างก็อย่างก็เป็นอีกรูปหนึ่งทั้งภาคประชาชน ทุกภาคส่วนแล้วก็รูปแบบของเจ้าหน้าที่แล้วก็รูปแบบของสภาแล้วก็รูปแบบของสถาบันครับเนาะก็เป็นอีกรูปหนึ่งหลายๆอย่างครับเนาะการที่จะเปลี่ยนแปลงมาก็ก็เป็นที่มีรัฐธรรมนูญครับเนาะการที่จะแก้แค้นหรือว่าการที่จะใส่ร้ายป้ายสีหรือว่ารูปแบบเชิญแทรกแซงในรัฐธรรมนูญก็สำคัญมากครับเนาะนี่คือกลไกการแก้ไขปัจจุบันแต่รูปแบบของการที่เปลี่ยนแปลงจริงๆจริงจังนี่ก็ฟังหูไว้หูครับเนาะสิ่งต่างๆที่อันนี้ก็จะหลอกบ้างไม่หลอกบ้างครับเนาะสิ่งนั้นสิ่งนี้ครับผมเนาะก็มีหลายๆอย่างในกลุ่มก้อนใช่ไหมครับผมเนาะกลุ่มก้อนภาคประชาชนคืนอำนาจไม่รูปแบบของประเทศที่แรกหรือว่าสิ่งต่างๆที่พัฒนาไปต่อได้ก็เป็นกลุ่มหรือว่าสิ่งต่างๆที่จะร่างในรูปของเสนอรายชื่อมาแต่รูปของไม่มีในรูปของรายชื่อเข้าไปร่วมได้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งครับผมเนาะ ก็ มันไม่ไม่สำคัญใช่ไหมครับร่างรัฐธรรมนูญอาจจะเป็นเรื่องของระบบโครงสร้างก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเขามาอะไรยังไงครับเนาะหรือว่าท้องถิ่นนั้นๆจะเข้าไปในรูปแบบของอ่าเขาเรียกว่าร่างเนี่ยไม่ใช่สองในสามหรือว่าในรูปของตัวเองเลยก็ได้ประมาณนี้ครับผมร่างได้ครับผม ไม่ไม่สำคัญครับผม ก็ดีครับผมเนาะก็ สมควรดีกว่าครับผมเนาะก็รัฐรัฐใดรัฐหนึ่งก็ร่างได้ครับไม่ขึ้นอยู่ในสองในสามครับผมเนาะดังนั้นแล้วในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็สำคัญครับผมเนาะการเปลี่ยนแปลงระยะเวลาก็ดูด้วยครับผมเนาะก็ฝากไว้ด้วยครับผมเนาะคลิปนี้ก็ฟังหูไว้หูครับผมเนาะก็ผมก็พูดไปเท่านั้นเองครับผมเนาะความรู้ก็ไม่สูงเท่าไหร่ครับเนาะก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆครับเนาะผมต่อสังเวียนทวีจันทร์ถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าละเมิดสิทธิ์ต่างๆหรือว่าของใครหรือว่าละเมิดเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรัฐธรรมนูญก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับผมเนาะก็กราบขอโทษขออภัยด้วยครับผมเนาะคลิปนี้ก็ไปก่อนครับเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ